ถ้ากินอย่างนี้ทุกวันนะคะพอดีเงินเราหมดนะคะ
ไม่ไหวนะฮะ
ไม่ไหวนะคะ
ไม่ไหว
ว่าทำไมกินข้าวน้อยจังอะ
ยังอิ่มอยู่แล้วดู เอากินดิ
นี่นะคะกุ้งแม่น้ำย่างนะคะ
อืมแม่เราก็จะกระย่างหมูไปย่างหมู
ทั้งหมดเลยค่ะ
อันนี้นะคะ หอยแครงลวกนะคะ กับหอยแมงภู่นึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ครัวกำลังจะย่างนะคะ
อืม
เป็นไง
โคตรอร่อย
อืม
กูเสียใจลูกไม่ใช้เงินกู
เออน่าเสียใจลูกไม่ใช้ตังค์
ก็จะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ
นะคะ นี่นะคะ โอ
ลูกเอ้ย
้
น้ำไม่ปลา
โอเคค่ะ ตัวใหญ่ ๆ นะคะ พอดีค่ะ พอดีค่ะแต่ยังไม่มีน้ำจิ้มนะคะ
แต่น้ำจิ้มยังไม่มีแต่เรากินก่อน
ดูผู้ชำนาญการนะคะ ผู้ชำนาญการเล็กสีระวังลวกนะคะ เล็กสีอืมว่าวันนี้อ้วนจะทำอะไรกิน
ลวกหอยแครง
ลวกหอยแครงไหนดูตัวดิ
บ๊ายบาย
นี่นะคะ หอยแครงลวกเหรอ
ใช่ ลวก
นะคะหอยแครงกับอะไรอ้วน
น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวทำหน้าทำหน้าแบบฟินหน่อยดิทำหน้าฟินฟินหน่อยดิ
ทำยังไง
นะคะ เล็กสี่ก็เตรียมสำหรับนึ่งหอยแมงภู่นะคะ เล็กสี่ชอบกินหอยแมงภู่นะคะ
จ้ะเดี๋ยวผัดข้าวผัดก่อน
อันนี้แม่ให้หนูหาหม้อไหนเนี่ย
หม้อนี้ซื้อเนี่ยลูกไปล้าง
นี่นะคะอาหารเย็นของเรานะคะ เมนูหอยอีกแล้วนะคะ รอบนี้ มีกุ้งแม่น้ำด้วยไม่ใช่หรอ
ครึ่งโลค่ะ
เออ นี่นะคะ
แล้วแต่เองจะกินนะชั่วโมงเนี้ย
ตอนนี้อ้วนสั่งก็ลวกหอยแครงนะคะ นี่ค่ะ หอยแครงลงไปในหม้อแล้วนะคะลวกกี่ชั่วโมงอ้วนลวกกี่นาที
สามสิบวิ
สามสิบวินะคะสามสิบวิมันจะประมาณไหนวะ
เองต้องแกะดูก่อนว่ามันสุกเกินหรือไม่สุกเกิน ดูด้วย
นะคะ ตอนนี้เล็กซี่กำลังถ่ายทอดภูมิปัญญานะคะ การทำกับข้าวให้อ้วนฟังอยู่
นี่ด้วยเหรอแม่
นะลูก โอเคลูกอ๋อนี่นะคะ น้องนายล้างตะแกรงมานะคะ วันนี้เราจะมีกุ้งนะคะ กุ้งแม่น้ำย่าง
เอาไว้ไหน
ไว้ในเตาเลยลูก
เฮ้ยเสียงสองเฉยเลยอะงงว่างงว่างง
เดี๋ยวเพื่อนให้ปิดก่อนสิลูก
นะเขามีการบูรีกันนะคะนาหลานนะคะ
สองลูก
สรุปว่ามันจะสุกใช่ไหมคะอ้วน
แกะดูก่อนนะ
สามสิบวินะคะ อันนี้ตามหลักการนะคะสามสิบวิอาจจะมีเลือดนิดๆนะคะ หอยแครงอันนี้นะคะ เมนูคอหมูย่างของบ้านเรานะคะ เล็กสี่ก็จะใช้ อันนี้มันเนื้อไหนของหมูอะแม่
สันคอจ้ะ
สันคอหมูนอกหรือในก็ไม่รู้นะแม่เนาะ
เอ่อ สันในจ้ะ เอ้ยสันนอก
สัน
สันนอก
สันนอกหมูนะคะ เล็กสี่ก็ใช้สันนอกหมูนะคะ
ดูสิใจลูกไม่ใช้เงินกู
เออน่าเสียใจลูกไม่ใช้ตังค์
เฮ้ยตาย อันนี้ฮะเราจะทำนึ่งหอยนะคะ ที่เราเตรียมล้างไว้แล้วนะคะ หอย
ค่ะ
นะฮะเราใส่ไอ้นี่ใบโหระพาลงไปในใต้นะฮะกันดับคาวแล้วก็ เอ่อสูตรของเล็กสีเล็กสีก็ใส่หัวหอมหน่อย ให้มันรสชาติหวานนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็นึ่ง
นะคะ นะคะ อันนี้เล็กสีจะเริ่มนึ่งแล้วนะคะ
อ่าแล้วเดี๋ยวเล็กสีก็จะ ก็จะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ค่ะ บ้านนี้ บ้านนี้ว่าไงคะ หอยแครง
หอยแครงเสร็จแล้ว
หอยแครงลวกเสร็จแล้วนะคะ นะคะ ดูสิคะ แกะอยู่ใกล้หม้อนะคะมีความสุขประมาณไหนนะคะ
ลูกเอาน้ำให้ป้าเลย
นี่นะคะ โอ
บอกว่า
ครับ
เอาน้ำให้ป้า
้ โอเคค่ะ ตัวใหญ่ ๆ นะคะ พอดีค่ะ พอดี ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวพวกเองเดินข้ามไปข้ามมา
กินไปได้เลยค่ะ กินได้เลยนะคะ
เวียนหัว
สองตัวไม่เอายังไม่มีนะ
มันไม่แดงพูดผิด
มันสุกเหรอ
นะ
นายทำน้ำจิ้มเจียวเลยสิ
อ๋อน้ำใช่ไหม
ไหนเล็กกินดิ
นิดเดียว
อ้าว
น้ำนิดเดียวอย่าเยอะ
ผมบอกว่าใส่
อันนี้ฮะท่านผู้ชม เล็กติก็จะกินหอยให้ดูนะฮะ แต่น้ำจิ้มยังไม่มีแต่เราก็กินก่อน
แต่ยังไม่มีน้ำจิ้มค่ะ
ผมครับ
นะอิง
อืม
ทำจิ้มแจ่ว
เป็นไงแม่สดไหม
ทำจิ้มแจ่วตรงไหน
สดค่ะ
อ้าวจะไม่ให้
วันนี้เราจะทำคอหมูย่างค่ะ
เองไปบอกแม่เองยังอ่ะ
บอกแล้วครับ
นะคะ
แล้วพ่อไอ้ต้ามารับกี่โมง
สองสามทุ่มครับ
นี
ทุ่มสอง่ทุ่มครึ่งประมาณแล้ว
เมนูนี้เป็นเมนูของ
ของของของหนูอยากกิน
ของ ของแหลมนะคะ
นี่นะจ๊ะ
หมูอะไรแม่ อ๋อ หมูกรอบ
จ้า
แม่เขาทอดหมูกรอบไว้
อะไรจ้า
หมูกรอบหมูกรอบเรากินกับน้ำจิ้มอะไรอะ
หมูกรอบอะ
แจ่วก็ได้นะ
กินเฉยๆก็อร่อยแล้วแหลม
พี่เค็มไปหน่อย ปลาของ
สงสารกุ้งอ่ะ
กินกับข้าวต้องกินกับข้าว
พี่เราต้องตักสามมัน รอก่อน รอไปเลยอะค่ะ
โอเคทำไหม
งานนี้นะคะกำลังปิ้งอยู่นะคะอ่า
ว่างแบบว่างจัดเลยตอน
เดี๋ยวนะคะ เล็กสีกำลังจะขยับหอยนะคะ
ย่างหัวเอา
นี่นะคะ
ไม่เอาแม่
เพื่อผ่าหัว
ดูผู้ชำนาญการนะคะ ผู้ชำนาญการเล็กสีระวังลวกนะคะ เล็กสี
โอ้ย
ไปไปไปเลย
จับไม่ได้
กูก็ต้องถ่ายให้มัน
ท่านผู้ชม
กูบอกแล้วกูทำได้มัน
มันเต็มหม้อก่อนมันเต็ม
ใจเย็นๆนะครับ
มันเต็มหม้อเกินอ่ะท่านผู้ชม
หม้อเกินไปไหมคะ
ใส่เนยเข้าไปด้วยเหรอ
ไม่ไม่
แต่ข้างบนก็สุกแล้ว
โอ้หัว
หนักแล้ว
นี่นะคะ
หนักแล้ว
มุก
ครับ
อันนี้มาเมนูของอ้วนสั่งนะคะ
ไอ้นั่นน่ะอย่าแรงมากนะ
ก็มาครัวบ้านเล็กสีนะคะ
ทำไมเอียงมาเยอะจังวะ
เล็กสี วันนี้เล็กสีจะทำอะไรต่อ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
วันนี้เล็กสีจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดต่อนะคะ นี่นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เล็กสีทำเหมือนเดิมค่ะ
มีอะไรดำๆออกมาด้วย
ตอนนี้นะคะ เมนูบ้านนี้นะคะ
ยายทำน้ำจิ้มอร่อยมากเลย
นี่นะคะ เราก็จะเอาน้ำก้นครกเทลงไป
นี่นะคะ เดี๋ยวเราต้องปรุงด้วยอันนี้แม่ใส่ผักชี
อืม
อะไรสักหน่อย
โอ้ น่ารับประทานมากเลยค่ะ
นี่นะคะ ขอดูก่อนนะคะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเรานะคะ พร้อมกับแม่ครัวตัวน้อยนะคะ แม่ครัวว่าไงคะ หมูสุกไหม
ถูกแล้วส่งแล้ว
นี่นะคะ
เอาจานมาใส่ดิ
จานมาใส่นะคะเด็กๆ
อื้อหือ
เป็นไง
โคตรอร่อย
นะทำเองกินเองชงเองนะคะท่านผู้ชม
อร่อยอร่อยอร่อย
ไหนน้ำจิ้มแจ่วเองอยู่ไหน
อร่อยแน่นะก็พี่เคยบอกยังไม่ต้องทำ
ไหนไหนอ้วนลองชิมดิ
อร่อย อร่อย
อ้วนมันน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ดูด้วยกันได้ อืมอืมอืมอร่อย
เอาเรื่องจริงมาคุย
อร่อยอร่อยที่สุดเลยอะอืมอืม
อ๋อ โอเค อ่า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 ยอมยอมยอม
อืม
อันนี้นะคะ เล็กก็เอาหมูกรอบนะคะ เล็กไม่เก็บไว้กินพรุ่งนี้เหรอ เล็กทอดหมดเลยวันนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่แค่นั้นเราไม่ต้องเก็บ
อืมว่า
โอ้โห
เฮ้ยเฮีย
มันจะเยอะไปไหมเนี่ยเล็กเมนูข้าวเย็นวันนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรถ้าไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เหลือเก็บไม่ได้
ฮะ
อ๋อ
กูกูก็บอกว่าถูก
นี่นะคะ
มันใส่
หมูกรอบนะคะ หมูกรอบเล็กสีระวังทอดอยู่นะคะ
น่า
ไว้ไม่มันกระเด็นนะลูกหมูกรอบมันกระเด็น นี่นะคะ
นี่ แล้วก็กับน้ำจิ้ม
แล้วก็กัดเลยเอ้ยมันต้องเป็นน้ำจิ้มคอหมูย่างดิ
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดกินขอโทษ
นะคะ อันนี้เหลือน้ำจิ้มคอหมูย่างนะคะ อันนี้เป็นฝีมือของสองแม่ครัวนะคะอ้วนซังกับแหลมซังนะคะ
แต่ว่าเราไม่ได้หมักยายหมัก
ยายหมักนะคะ เล็กสี่เป็นคนหมักนะคะ นี่นะคะ
จืดก็เติมน้ำปลาสิวะ
จ้าจ้าตอนนี้นะคะ คอหมูย่างเรากำลังจะไล่มาแล้วนะคะ วันนี้เมนูนะคะ หอยหอยแล้วก็หมูหมูค่ะ คอหมูย่าง หมูกรอบ หอยแคลงลวก หอยแมงภู่นึ่งนะคะ แล้วก็มีหมูกรอบนะคะนะคะ เมนูข้าวเย็นเราวันนี้นะคะ จัดเต็มเกินไปหรือเปล่านะคะตอนนี้นะคะ แม่ครัวกำลังจะย่างนะคะแม่
หัวมึงทำห้ากิ
ดูมุกไม่ค่อยหิวค่ะ เออ ไม่ค่อยหิวใช่ไหม
นี่มันดอกอะไรวะเนี่ย
อร่อยไหมอ๋อเมนูของอ้วนนะคะโอ้ทุกคนกินกันบุบหมับบุบหมับนะคะ
อ๋อนะคะอุ้ย ทำหมดเลยค่ะ
มันจะอร่อยไหมลูก
หนูทำอยู่บ้านย่าหนูทำประจำบอกไว้
เมนูหอยเราก็มาแล้วนะคะสองเมนู แล้วก็มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
เราไม่ต้องรออะไรวิธีอะไรมาก วางข้างๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็สุกกันเอง รอมันก็
นี่นะคะ กุ้งแม่น้ำย่างนะคะ
อืมแม่เราก็จะก็ย่างหมูไปย่างกุ้ง
นี่ผมนี้ทราบไม่ร้องกลับรถบ้านเลยตอนนั้นน่ะ
เขานะคะเมนูวะข้าวเย็นแล้วอ่าเด็กๆกินข้าว
อ่า
วันนี้เราก็มีสองอย่างเลยหอยนะคะ มีหอยแมงภู่แล้วมีหอยแครงลวก หอยแมงภู่นึ่ง แล้วก็มีคอหมูย่าง แล้วก็มีกุ้ง
นะคะ
แล้วก็ก็มีหมูกรอบ
นะคะ วันนี้ข้าวเย็นของเราใช่ไหมคะเล็กสี
ข้าวเย็นอ่ะ เราไม่ได้กินกันทุกวันนะคะ นานๆเราจะกินสักทีเพราะวันหยุด
นะคะ เฉพาะวันหยุดนะคะท่านผู้ชม
นะ
ถ้ากินอย่างนี้ทุกวันนะคะพอดีเงินเราหมดนะคะ
ไม่ไหวนะคะ
ไม่ไหวนะคะ
ไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ
อ่านี่นะคะ ช่วงลูกหลานอยู่บ้านนะคะ
นะลูกหลานอยู่บ้าน
พอแล้ว
ว่าทำไมกินข้าวน้อยจังอะ
ไดเอทอยู่
แล้วดู เอากินดิ
โอ้โหอ้วนไดเอทอะ
เดี๋ยวจะป้อนมา
อะ
ครับผม
ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวพวกเราก็ขอตัวไปกินข้าวเย็นกันก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ